สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชม ว่านสี่ทิศนะคะ จากการที่เรา เพาะเมล็ดนะคะ มาอัปเดตให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้เพาะเมล็ดนะคะ เป็นลูกผสมนะคะ อันนี้เป็นหัว ได้จี๊ดหนึ่งนะคะ น้องมีอายุประมาณสองเดือนนะคะ เราผ่าไอเราไม่ได้ผ่าเราเพาะเมล็ดนี่ห้าสิบเมล็ดนะคะ แปดเมษายนนะคะ ประมาณสองเดือน เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ จะโตช้าหน่อยนะคะ ว่าเพราะว่าเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ เป็นว่านสี่ทิศลูกผสมนะคะ นี่สองตัวนี้นะคะ กล้วยก็จะเขียนชื่อไว้นะคะ โตช้านะคะ แต่เราจะได้ลูกไม้ใหม่ๆ สีใหม่ๆที่เราผสมเองนะคะ ไว้ลุ้นนะคะ ไม้เพาะเมล็ดนะคะ เป็นหัวขนาดนี้นะคะ ประมาณสองเดือนนะคะ นี่เป็นหัวว่านสี่ทิศแล้วนะคะ เราก็สามารถแยกมาเลี้ยงใส่ปุ๋ยดูแลต่อได้เลยนะคะ หรือรอให้หัวใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวก็จะฝังไปที่เดิมนะคะ อันนี้ดึงมาให้ดูนะคะ เป็นกรณีศึกษานะคะ มาเก็บคลิปไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ หัวนี้ได้สองเดือนนะคะ ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ดนะคะ นี่นะคะ สองเดือนแล้วนะคะ ส่วนกระบะนี้นะคะ เป็นหัวผ่านะคะ นี่นะคะ ผ่าสามสิบมกรานะคะ หกสิบหกชิ้นนะคะ ก็จะจดไว้นะคะ นี่คือขยายสายพันธุ์อีกวิธีนะคะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ อืม อย่างนี้ก็แยกปลูกได้เลยนะคะ แยกใส่กระถางปลูกได้เลยนะคะ เดี๋ยวดึงให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่เราผ่านะคะ สามารถแตกได้อีกนะคะ เพราะว่ายังมีชิ้นฝังอยู่นะคะ เดี๋ยว จะฝังไว้อย่างเดิมนะคะ เดี๋ยวจะแยกปลูก นี่ชิ้นเขานะคะ ชิ้นน้อยๆเองนะคะ กล้วยผ่าชิ้นบางมากเลยนะคะ งอกเกือบทุกชิ้นค่ะ การผ่าขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศนะคะ เราสมควรที่จะเลือกหัวที่สะสมอาหารมาสมบูรณ์นะคะ เป็นหัวที่ยังไม่ออกดอกนะคะ ถ้าออกดอกไปแล้วเราต้องเลี้ยงหัวบำรุงดูหัวก่อนนะคะ ถึงจะมาผ่า ไม่งั้นเขาจะเน่าง่ายนะคะ ถ้ามีดอกไปแล้วแล้วนำมาผ่าเลย สิทธิ์การเน่ามันมากนะคะ เพราะว่าพลังงานเขาใช้ออกดอกมาหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ หัวผ่า ยิ่ง หัวที่กำลังแทงช่อนะคะ เราสามารถผ่าติดดีนะคะ ติดลูกดีนะคะ ไม่เน่าง่ายนะคะ แต่ถ้าหมดดอกแล้วนะคะ เราต้อง รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ เลี้ยงดูบำรุงหัวก่อนสักประมาณ สามถึงห้า เดือนนะคะ แล้วเราก็นำมาผ่านะคะ อันนี้ผ่าล่างนะคะ นี่ผ่าล่าง ผ่าล่างเขาก็จะแตะข้างล่างนะคะ ขึ้น ขึ้นมาข้างบนนะคะ ได้ทุกวิธี อันนี้ผ่าแยกที่ให้ดูไปเมื่อกี้ผ่าแยก ดึงมาให้ดูแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะดึง หัวที่ผ่าล่างให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะดึงให้ดูเลยนะคะ นี่แตกเป็นหัวให้เราแล้ว อันนี้คือผ่าล่างนะคะ นี่ภายในหนึ่งหัวเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราสามารถ แยกได้เลยนะคะ เป็นหัวแล้วนะคะ ผ่าล่าง หัวเล็กๆเองนะคะ หัวสาวๆเอง หัวเล็กนะคะ ที่กล้วยผ่าล่างได้เลยนะคะ จากหนึ่งหัวนะคะ ได้ อ่า กี่หัวเนี่ย เห็นไหม ได้เยอะเลยนะคะ จากหนึ่งหัวนะคะ หัวนี้เราได้ประมาณแปดหัวเลยนะคะ แปดหน่อนะคะ เราสามารถขยายสายพันธุ์ว่านสีทิศ ด้วยวิธีการผ่าได้เลยนะคะ ถ้าเรารู้สีรู้สายพันธุ์เขาแล้วนะคะ ส่วนหัวนี้นะคะ ผ่าบนนะคะ นี่ นี่นะคะ ผ่าบน ผ่าบนเขาก็จะแตกตาม ซีกร่องที่เราใช้ไม้ขัดไว้นะคะ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะคะ เราปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเวลานั่นเราค่อยแยกนะคะ นี่คือการผ่าบนนะคะ อันนี้ก็ผ่าแยกนะคะ อันนี้กล้วยเติมดินเข้าไปนะคะ เลยยังไม่เห็นนะคะ แตกดีนะคะ เนี่ยแตกหมดนะคะ ผ่าแยก อันนี้ผ่าแยกนะคะนี่ แตกทั้งนั้นเลย วันนี้นะคะที่ลงไปก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ที่ลงหน่อเล็กไปนะคะ ชุดละ สามหัวหนึ่งร้อยนะคะ ไปลุ้นกันเลยนะคะ ว่านนอกนะคะ กล้วยแบ่งปันให้นะคะ ราคาเบาๆไปเลี้ยงดูต่อนะคะ เดี๋ยวก็มีดอกมาให้เราชมนะคะ ไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ ว่านสีทิศไม่ค่อยชอบน้ำมาก แล้วก็สักอาทิตย์รดสองครั้งนะคะ เพราะหัวเขาอยู่ในดินนะ เขาอยู่ได้ไม่ตายนะคะ ค่ะ กล้วยก็พามาชมนะคะ มาอัปเดตการผ่าว่านสีทิศนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ ผ่าล่าง ผ่าบน ผ่าแยกนะคะ อยู่หลายปัจจัยก็อย่างที่กล้วยว่าต้องหัวที่สะสมอาหารสมบูรณ์นะคะ หัวสาวๆนะคะ หัวรุ่นๆ ที่ ที่ หมดดอกแล้วเอามาผ่าเลยเน่าง่ายนะคะ แล้วก็ดินด้วยนะคะ ดินต้อง ต้อง ต้องร่วนซุยนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ พิชมอสก็ได้นะคะ หรือดินถุงนะคะ ร่อนแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าว หรือเพาะด้วยขุยมะพร้าวเปล่าก็ได้ให้เขางอกก่อนแล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยเวลาเขามีหน่อแล้วนะคะ กล้วยก็อาจจะรีบพูดไปนะคะ พูดบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ แต่อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็สนุกสนานดีนะคะ ขยายสายพันธุ์ว่านสี่ทิศนะคะ ถ้าได้มากๆนะคะ แล้วป้ายไม่หายจำชื่อได้กล้วยก็จะมาลงให้อีกนะคะ ไปแล้วนะคะอ๋ออย่าลืมฝากกดติดตามที่เพจด้วยนะคะ เพจว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ หรือโทรเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ สอบถามเรื่องว่านสี่ทิศได้เลยนะคะ ก็จะตอบได้เท่าที่รู้ อันไหนไม่รู้ก็ตอบไม่ได้นะคะ <laughs> แต่กล้วยก็พอเก็บเกี่ยวความรู้มาพอประมาณแล้วนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ